พี่จูกับน้อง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 อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ย ลงไปสุด ว้า
แต่ตรงนี้โดดลงไม่ได้ไหนพี่เต้โดดไปดิตายปะ ตายไหมดูพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่ไหนอ่ะพี่เบิร์ดอยู่ไหน ตะแกรงเหรอชิบหายแล้ว
โอ้ยมันเห็นกูด้วยเหรอกูอยู่ตะแกรง
เออต้องให้พี่โชว์เฮ้ยให้ผมกระโดดเก็บแป๊บนึงพี่เบิร์ดตก พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดอยู่นี่อยู่ตรงตะแกรง ตะแกรงเลยตกลงมาดิ
อยากปั่นอะไอ้เหี้ย
พี่เบิร์ดดิ้นหน่อยพี่สู้ชีวิตหน่อยอย่าให้ชีวิตมันสู้กลับพี่เบิร์ด เฮ้ยเวอร์ เฮ้ยเอา โอเคมาพี่เบิร์ดมาตื่นเต้นด้วยกันมาพี่เบิร์ดมา เอาเฮ้ยเอา ชุบเลย
อยู่ที่เดิมที่เดิมเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ตรงนี้ดีกว่าพี่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้โดดได้เลยเนี่ยตรงนี้โดดล่วงเลย วิ่งวิ่งไปแล้วโดดล่วงเลยตรงเนี้ย มาพี่มาผมยัง3 2 1ไป
ใครอะหน่วยแพทย์มาเดี๋ยวค้างเฮียข้างบนเนี่ย
สู้ชีวิตจ้า
ไอ้ชูไปแล้ว
ตอนนี้พี่เบิร์ดลงมาแล้ว
ไอ้เฮียแม่งกดกูเป็น100 นัดเลยสัตว์
มาแล้วพี่เบิร์ด
ที่ไหนที่ไหน
กำลังส่งโลไปให้พี่
ไม่ว่าสุดท้ายตัวกดพี่มันตกลงมาตายเหมือนกันนะ
รถไอ้โทนี่แม่งหายไปไหนวะน่ะ
พี่เบิร์ดยังไง
ยังไม่ส่งมาเลย
มาแล้ว ฮะไม่ได้ขึ้นมาก่อนแล้ว
ส่งมาเลย
อะไรวะตรงไหน
เยี่ยมลือปีเตอร์มาเคนปะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ซัดเลย
อุ้ย แซมมันบ้า
อุ้ยไปหลังนะแซม
มาช่วยแซมหน่อย
เฮ้ยไม่ตาย
ตายแล้ว
ไอ้เฮียโทนี่ไปไหนเลยวะเนี่ย ไป
ลุยไปหน่อย
พี่เสียงอยู่ข้างนอกพี่ใช่ใช่ตรง
มันเอดีอะของจริงนะเนี่ย
กูดักแค่ก่อนนี้ที่เราอยู่กันครบถูกป่ะเจอแลนด์มินนี่ลงมาแลนด์มินลงมาแลนด์มิน
เปล่าพี่โทรถามดิ
รู้เรื่องนี่คือรวมศพล่าสุดด้วยถูกปะ
ใช่ก็มีทั้งหมด9ศพไง
9เหรอวะเมื่อกี้
9
ที่เราเข้าตู้9เหรอ
9
กูว่ามันไปแล้วมั้ง ไม่น่าอยู่แล้วล่ะ
พอแล้วผมว่ามันพอแล้วเสร็จแล้ว
ออกแล้วออกแล้วจ้าออกแล้วจ้า
อีกสักไฟลองแกล้ง
ต่ออีกเหรอต่ออีกเหรอ
คันดำคันดำ
ต่อแล้วครึ่งเหรอแกล้งเราไปเล่นอีกสักแป๊บก็ได้
ครึ่งลูกครึ่งลูก ไปด้วยจี
ดุย
ว่าแล้วใช่
คันดำคันดำเห็นปะขวาขวาขวา
ยางแตกอะพี่
มาถึงก็แตกเลย
จัดให้เลยอะ
ขวาเลี้ยวขวา
นี่ใช่ปะ
ขวาข้างตึกไม่ใช่คันนี้
เฮ้ยโอเลี้ยงส่งโลมาที่กู mark เลย ที่กู mark อะ นู่นปะ ข้างหน้าสุดเลย
ขอยางนี้ที่แปด ที่ตามไม่ทัน
ขึ้นขวาบนน่าจะออกนอกเมือง ตรงยาว โหเฮียรถแม่งแรงจัดไอสัตว์ ไปนู่นแล้วรถสภา ได้2ศพนะอยู่กับแวน1เรือง1โอเคมันมีกี่คนเมื่อกี้5คนปะ มาขึ้นเค เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
รอบนี้ต้องไม่ตกแค่นั้นแหละ
ปืนหนึ่งน้องแล้ว
นะ
เออ
ช่วยเรื่องดิถือตรงกันหน่อยดิ
ให้กูถือเหรอ
ถือเลยถือเลย
ปืนหนึ่งกูมาแล้ว
ถือเลย
เดี๋ยวโดนดุมึง เขาปั่นแน่นะมุมนี้ผมบอกก่อน
ปั่นเขาปั่น
มุมไหนแล้วเราต้องเล่นมุมไหน
ต้องอยู่ต้องมุมเนี้ยมุมใน
ต้องไปมุมนั่นมุมมุม
เอาใบพัดมาปั่นเหรอเอาใบพัดปั่นเหรอโอ้โหเฮีย
ผมแล้วรอบที่แล้วผมโดน
โคตรแสบสัตว์ไอ้เฮีย
ไม่มึงฟังกูเวลาฮอเข้ามาทางนี้ใช่ไหมมึงก็เดินมาอีกฝั่งถ้าเวลาฮอมาอีกฝั่งอ่ะมึงก็อยู่ตรงกลางมีอีกอย่างก็เดินไปตรงบันไดเข้าใจปะแค่นี้เองมึงวนไปวนมาแค่นี้อย่ายืนขอบอย่างนี้ขอบเหี้ยเนี่ยสองข้างเนี่ยห้ามยืนหมดเลยห้ามยืนหมดเลยเพื่อน
ขึ้นมาไหนก่อนเราค่อยกดโอเคกดลง
ปล่อยเป็น standby ชั้นล่างได้ปะ
ขึ้นอีกป่ะหรือพอละขึ้นอีกป่ะ
แล้วพี่บอลอยู่ชั้นที่ไปตีอยู่เลยพี่
โอเค
ตีอยู่พี่ ผมเล่นชั้นนี้นะพี่เฉิน
ต้องรู้สึก
เฮ้ย
กูไม่ตาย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 
เฮ้ยพี่ไหน
ถูกแล้วรู้สองยิงข้างบน
เออนั่นแหละที่กูโดนอ่ะ100 นัดอ่ะที่กูโดนอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เปลี่ยนผมแล้วผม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 ก็ว่าอยู่ผมก็แต่ใจจะลงพอดีเลยไง
มันกดไม่หยุดเลยเหี้ยข้างบนอ่ะ โทรศัพท์ กับข้าว
เฮ้ยหนู
มีอาวุธป่ะมีอาวุธป่ะ
มีมีดเนี่ยมีด
มีอาวุธโอเค
นะต่อครับหนึ่ง
เออ
พี่รู้สองยิงคนนะ
ปั๊บ
ไม่ถึงยิงไม่ถึงชั้นนี้ยิงไม่ถึงชั้นนี้พี่ confirm ยิงไม่ถึงชั้นนี้แน่นอนครับกะระยะมาแล้วไม่ถึงเอางี้พี่เบิร์ดก็ไม่ได้ใจผมบ้าแล้วผมถือศพเพราะผมมีที่โดดร่มนะ
เอาดิมาดิ
ไม่พี่แต่พี่พกปืน
พกปืนมันโดดไม่ได้นะ
เก็บปืนแล้ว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 
พี่พกปืนเลยเหรอ
เพื่อการนี้มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
คือเก็บเข้าคลังไปแล้วมึงไม่มีปืนเลยว่างั้นตอนเนี้ย
ถูกพี่ถูก
โอเค
ไปเลยกูเก็บมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เฮ้ย
ใจเย็น
พี่เอาศพเล่นด้วย
ใจเย็นนะ
ระวังศพเล่นนะเตรียมนะไอ้เฉิน
โอเคครับ
หนึ่ง
ไป
สองสาม
ปั๊บ
เฮ้
ไง อันนี้เลยละมึง
ให้กูขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
สวัสดีครับลิงน้อย
แล้วเคอร์ฟิวบริเวณแค่เหลือข้างหรือข้าง
โอเค
ยินดีต้อนรับสู่ชั้นนี้ครับลิงน้อย
เปิดมันลงมาพี่แทงไปให้ตายอย่างเดียวพอพี่ก็อย่าตกนะพี่นะ
ได้
ตอนนี้เดี๋ยวพี่วางศพแล้วเองอุ้มต่อยพี่หน่อย
ได้
ระวังมันดิ้นนะระวังมันดิ้นนะเดี๋ยวยืนนี้ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อมันดิ้นลง โอเครับนะรับนะ
รับนะ
หนึ่งสอง
สาม
รับ
ช็อตรับศพ
โดนหลอก
โดนหลอก
โอเคโอเคโอเคโดนหลอก เขาหลอกเองนะดูเปล่า เขาหลอกเองนะรู้เปล่าเขาอยากรู้ว่าเต็งอยู่เปล่าเต็งอยู่ว่าเต็งอยู่ว่าเต็งอยู่เปล่า
เสียเลยเยี่ยช็อตนี้เสียเลยสัตว์
เขินเลยตบปอบเป็นตบเขินเลยครู
ล่วงปะ
ว่าโดนบ้าโดนบ้าโดนดิโดนเหมือนจะโดนนะ
เฮ้ยไม่โดนแน่วะ
เขาจะใช้ฟันอ่ะ
ไอ้ลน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 
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจี
มาก่อนโอ้ไปแล้วจ้า
ลาก่อนจู
โอ้
โอ้
บึมบึมบัมบัมเบ้
ประชาชนข้างล่างงงเลยเอ้ยอะไรมันตกไปข้างหน้าวะ
จุดโฟจุดโฟ
ไม่ศพเอางี้อยากให้ผมชุบไหมถ้าอยากให้ผมชุบเด้งทีหนึ่งได้ผมชุบเลย ขอเด้งทีหนึ่ง
ตึง
ไหนขอดูหน่อยเด้งทีหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้งอนแล้ว
ชุบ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 นะครับถ้าอย่างงี้ชุบละชุบเลย เอาไง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเหรอ
เด้งไหมเด้งไหมถ้าเด้งก็ได้ชุบเลยถ้าไม่เด้งไม่ชุบนะเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเวลาอดเลือกแล้ว แต่ให้เลือกก็ไม่เอา
กดปุ่มอะไรก็ไม่ได้ปิดไฟปิดไฟไม่ได้เหมือนกัน
สภามารวมแล้วข้างล่างนั้นไม่น่าจะไหวแล้ว
ไหวไหวพี่มุมมันเป็นทางเดียว
ไม่แต่ที่
ไม่หมายถึงไฟเราอะ
อ๋อโอเคเต็มตัวมาแล้วอ๋อสภามาแล้วสภาเรามาว่ะ เอาดิเอาดิ
ไกลไปไกลไปกูยิงไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยพอไอ้ศพที่นอนอยู่บอกกูสลืมสลือฟังไว้หมดแล้วข้อมูลที่มึงพูดกันนะ
เคนปิดเคนดูทรงปิดเคน
เจอกูแน่
เออพรุ่งนี้มันเอาคืนแน่เปล่าโดนแก้ละสภาห้ามเรียบร้อย
ไอ้แวนก็ตัดแล้ว
มันโดนเมียตบจนเบอร์หมดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยทำไมรถมันระเบิดหมดเลยวะตรงสามแยกอะ
พวกเราระเบิดตำรวจพี่พวกเรา
พวกเราน่ะ ภาคพื้นอากาศก็ภาค
เราเผารถตำรวจกันไอ้เหี้ยโคตรหยาบเลย
พี่เห็นว่ามีคนมาอยู่บนตึกด้วย
ไอสัตว์ยืนเผาอยู่นะยืนราดน้ำมันอยู่อะตรงกลางอะมึงดูดิ
เราอะตึกเฟสเราอะ บ้านต่างเมืองเถื่อนจริงอะเถื่อนจัดอะ เหมือนเขา
เฮ้ยเหมือนมันจะมา landing มันจะมา landing ที่ตึกปูนข้างหลังเราเลย เออ landing อะ landing อะ
แล้วมันจะคือมันเหมือนจะเข้าพร้อมกันนะพี่
เนี่ย3-4ลำเลยมาลืมๆเฮ้ยขึ้นตรงมาลำหนึ่งยิงได้ปะ
บอกแล้วว่ารอชุบด้วยข้างล่าง
สภาปะสภาตำรวจมันนะ
ไหนเอาวะมาแผนแล้ว
เออทางขวา
โอ้ยแผนคุ้นๆโว้ย
มาแล้วมาแล้วแหมไม่น่าพูดเมื่อกี้เลย
โอ้ยสามลำแล้ว
ลำเว้ย
มาแล้ว
ลืม
อันนี้แหละ
มันวัดความแม่นของเราตัวนี้แหละ
มาแล้วข้างหลังฟังผม
ขวามาขวามาขวามา ขวาไกลไปยังยิงไม่ได้
คนละทาง
เฮ้ยมันถอยหลังเข้าด้วยไอ้เหี้ยนึกว่าขับรถไอ้สัตว์
สองลำสองลำ
ลมพิเศษวันเนี้ย
ไอ้เหี้ยถอยหลังเข้า
ไปคนละทางคนละทาง
มาแน่มุมนี้มาแน่
มึงยิงกันดูกระสุนดีๆนะมึงอย่ายิงกระสุนหมดได้หา
เฮ้ยมาแล้วครับ
หาศพอยู่หาศพอยู่
แวนโลยแวนตำรวจมา ไอ้แวนตก ตายไม่ได้แวน ไอ้แวนตายตำรวจตกตายด้วยไอ้สัตว์ ตำรวจก็ตกตาย <laughs> ตายหมดไอ้สัตว์ตายหมดแค่นั้นแหละ ตายหมดคนบนนี้ตายหมด ไม่มีใครรอด ศพเด้งเอ้ยเรายังอยู่เรายังอยู่ชุบหน่อยน้องไล่ชุบคนหน่อยได้เปล่า เฮ้ยใครขึ้นมาตำรวจเหรอ ชุดดำๆ เฮ้ย ไอ้สัตว์ มันเอาใบพัดชนเลยอะ ดีอะไรตายไปดิสัตว์ไอ้เชี่ยเราต้องมีคนขึ้นมาไอ้เชี่ยอ๋อตำรวจอยู่ตรงนั้นเว้ยอยู่ตรงอะไรวะน่ะหลืบอะเฮ้ยเรายังมีเพื่อนอยู่เรายังมีเพื่อนเหลืออยู่ มีคนปีนขึ้นมา น้องรถที่น้องที่ไม่มีวันหมด ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้ ไอ้หลอ โทนี่โทนี่โทนี่ แล้วกูจะเอี้ยวตามทำเหี้ยอะไรเนี่ยมองตรงนี้มันก็เห็นไอ้สัตว์ มาแล้วไอ้เหี้ยสองศพอะน้อง
งานเนี่ยวีรกรรมเนี่ยโลกไม่ต้องจดจำเราบอกแค่นั้นแหละ เป็นคนชุบนะพี่ไม่ชุบนะเห็นปะ
หมาบ้ากำเนิด
เพื่อนอยู่ข้างบนอีกขึ้นปั๊มหน่อย
ไอ้เหี้ยเราถือกำเนิด แล้วเรากลับมาใหม่
ตอนนี้เราไปตายล่างเหรอ
โทนี่น่าจะเด้งลงไปครับ
โทนี่เด้งไอสัตว์จะเด้งศพทำเหี้ยโทนี่
พี่โทอยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวเผื่อเขาขอคืนเดี๋ยวโยน
คิดแผนใหม่แล้วตำรวจคิดแผนใหม่แล้วตำรวจคิดแผนใหม่แล้ว
เราคิดแบบใหม่แล้ว
เฮลไฮด้าเว้ยพวกกูตายหนึ่งงอกสองแค่นั้นแหละ
โอ้ยมาโถไม่มาโถ
เฮียกูได้ยินเสียงสุดท้ายอ่ะได้ยินเสียงสุดท้ายเสียงไอ้เชิญเฮ้ยมาแล้วแล้วกูก็ดับไปเลยเมื่อกี้
ทุกคน
ไอ้เหี้ย ไอ้หล่อไอ้หล่อไปไหนหล่อหล่นหรอ
หล่นหล่นหล่นน่าจะหล่น
เหรอ หล่นเหรอ
ไอ้เชิญเมื่อกี้ตอนที่แบบฮอกำลังจะชนอ่ะกูเหมือนได้ยินเสียงตำรวจไต่ลงมาจากข้างบนพอดีเลยนะ
ใช่เขาตกลงมาตายหมดเลยพี่
เหมือนมันแบบว่าคิดแผนไว้แล้วแบบชนปุ๊บลงปั๊บอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่หน่วยคอมมานโดไงพี่แบบเมืองนอกอ่ะ
เออทำ
Mission Impossible เยอะตาย
เฮียตายฟรีเฮียตำรวจตายฟรี
มันมาอีกแล้วแล้วลอกสองว่ะ
เมื่อกี้ตอนชนกูว่าในใจน่าจะแบบร้องเพลงตื้อดึงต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 ึงน่าจะแบบชงทรงนี้
TikTok อ่ะน่าจะแบบ feel ช็อต TikTok อ่ะชนปุ๊บลงมาช่วยตัวประกันอะไรเงี้ย
โอ้อยากมี sniper ว่ะ
กูฝันเหมือนเห็นใครโดนใบพัดปั่นไม่รู้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ไอ้หลอดอะละนั่นไอ้หลอดอะ
หลอดเด้งไปด้วยเดี๋ยวก็หล่น
เขาเสือกสรรหาจะหามุมมาฆ่าพวกกูเนาะมึงก็ยังอุตส่าห์ลงมุมนู้นเนาะ
อยากลองไงนั่นนี่แหละ
เอาตำรวจจะขึ้นมาเอาศพเหรอ
เอาไปเลยมาไปเลยมาไปเลยเขาจะขอศพตำรวจคืนพี่ตำรวจหมดแล้ว
ไม่แล้วเขาจะมาเอายังไงเอาฮอมารับอย่างเงี้ยเหรอ
คือเขาต้องขอปีนขึ้นมาเพื่อเอาศพตำรวจลงไปพี่เพราะมันอุ้มไปไม่ได้พี่
โอเค
ตรงนี้แต่ศพแครอทอะต้องให้มันดิ้นจนกว่ามันจะหล่นไม่ได้เนี่ยจะได้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหลอดอีกนิดเดียวสู้นะเว้ยหลอด
ไปก่อนละหนึ่ง
ไปละหนึ่งไปหนึ่งละกันเหลือหนึ่ง
พี่ถ้าเขาไม่ไปอ่ะกูไปอะนะ
รอเดี๋ยวไปพร้อมกันไปพร้อมกันพี่กูง่วงเหมือนกันกูไปพร้อมกันไปพร้อมกันศพที่สุดท้ายแล้วไปพอแยกวันนี้ไปพักดีกว่า
ไป
เรียบร้อย
อ๋อได้ยิน
เฮ้ยพวกเรา
เฮ้ยพี่
Mission Impossible ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ของเราเว้ย
อุ้มกูด้วย
ไปก่อนอุ้มกันอุ้มกันเอ้ยไปอุ้มฉันอุ้มฉันอุ้มฉัน
กูด้วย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 เฮ้ยเฮีย
ไปโดดพีชีพอย่างเดียวเลย โอ้ยโอ้ยไม่ต้องกินเดี๋ยวสภาไม่ใช่ตำรวจ
ไปทางคอนเทนต์ซะแล้วกูไอ้เหี้ยเขาลงล่มกันเท่ๆเฟี้ยวๆไอ้เหี้ยมาทางตลกซะแล้วไอ้เหี้ย ลงทางลัดเลยละกัน แล้วใครจะมาชุบกูอ่ะทีนี้ ไม่ได้เลิก ฮัลโหลน้อง นี่พี่เอง Can you hear me? เฮ้ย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  มันมาอยู่ เฉิน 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 โอเคไม่เป็นไร สวยๆ อุ้ยเฮียตำรวจยิงเหรอ เห็นปะเห็นกูปะ โอ้โหกูถามหน่อยเธอว่ะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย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 
ครับผมมาแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกือบนะกู เฮ้ยไปน้อง
อันเดิมป่ะพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บจัด เฮ้ยเฮ้ย
เกาะผมอ่ะเสียฟรีอ่ะการโดดไป 3-4 ตัวนะพี่ โอ้ย
เราตำรวจไม่ตำรวจเห็นไหมน่ะ อ่ะ
เพิ่งปั๊มเลยพี่ เลยพี่ พี่เอาก่อนเลยพี่
ไปดิไปดิ
ไปเลยอุ้ยเฮ้ยผมเอง
โอ้โหกูจะได้โดดร่มกับพวกมึงดีๆแล้วเมื่อกี้
พี่เบิร์ดไปเอาพี่ไปทำอะไรของพี่น่ะ
กูก็จะเดินลงบันไดอะแต่แบบเหมือนขามันก้าวพลาดอะ หล่นลงมาเลย
พี่ใจลอยพี่ใจลอยไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ข้างล่าง
ตกใครตรงนู้นนี่อ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรขาวๆปุ๊บลงมาเมื่อกี้
นี่นะแล้วเอาตรงตึกแล้วนะ
ดีนะว่าหางตาเห็น
ก็ว่าอยู่ไม่ก็นอนยาวดูทรงละ
ไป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 
ไปเว้ย
มึงว่าอย่างงี้มึงว่าเขาจะห้ามไหม แต่ติดตำรวจอะตำรวจถ้าตำรวจเยอะกว่านี้กูว่าเขาก็ได้อยู่นะถูกปะ
ใช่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 มันช่วยได้พี่มันช่วยได้เลยแหละผม confirm ว่าช่วยได้เลยครับ
ถ้าจะเล่นต้องมา40เคสอะ30เคสอะเออ มันเลยอะกูบอกเลยมันเลยอะไม่ก็แบ่งมาที่นี่สัก10ก็ได้แล้วที่เหลือก็ไปอุ้มให้เขาแบบมาสนใจที่เราอะไรเงี้ยเออ
ตั้งกันได้ตั้งกันได้เพราะตอนที่ผมคิดไว้ผมคิดแบบนี้แหละผมก็จะดึงเคสเฉยๆรอบบ่ายกูว่ามึงโดนแบบนี้แบบกูแน่เลยที่มันทำกับพวกมึงเลยกูว่าแน่ๆเลย เฮ้ยถ้าใครจะเล่นต่ออันเจลตัวเองแค่นั้นแหละเพราะว่าด่วน support เขาจะนอนแล้วฝันดี
โอเคพี่
แค่นี้แหละ
โอเคงั้นกูนอนละ
ไปเฮียหลังกูทำเฮียเลย
ใครพักก็พักใครอยู่ก็อยู่
ผมมาตะละแลก
เฮียเจม เจอกันครับเจอกันทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ฝันดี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